คนที่เป็นหนี้เยอะๆส่วนมากเนี่ย ไม่ได้เกิดจากกรรมที่หยิบยืมอย่างเดียวนะคะกรรมที่ถกเถียงแล้วก็กรรมที่ น่าจะ ทำผิดศีลนะคะทำผิดศีลที่ท่านให้เว้นไว้5ข้อเพราะว่า บางท่านเนี่ยเกิดจากบุญ 100% มีกรรมเก่าติดมาแค่ 10% ในส่วนที่เป็นหนี้เยอะๆเนี่ย ส่วนมากโตมาจากการหยิบยืมหยิบฉวยเงินของพ่อแม่ นี้ ก็มีคนถามอีกว่า พ่อแม่ตายไปแล้วเราจะไปให้ใครถ้าพ่อแม่ตายไปแล้วเอาไปอธิษฐานเป็นค่าน้ำค่าไฟ เอาเงินใส่ซองนะคะเอาไปอธิษฐานว่า ถ้าหนูเคยหยิบยืมเงินแม่มาหนูขอใช้คืนให้ ไม่ว่าแม่จะอยู่ในภพภูมิใดขอให้แม่ได้รับเงินที่หนู หรือผมได้หยิบยืมมา และให้อนุโมทนากับการทำบุญค่าน้ำค่าไฟในครั้งนี้ มันก็จะส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น